เก็บให้หมด อย่าให้เหลือ นี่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  นี่ ไปแล้วดูตัวหมึก ตัวที่3นะครับ แจ๋ว ตัวที่4สวัสดีครับนั่นนะสายหนวดนะ และนักกีฬาทั้งหลายนะครับที่มาวันนี้นะ โอ้ยลมอีกแล้วมาทีไร เกาะขามเหมือนเดิมพา เซียนบ่อกระพงมานะตอนนี้สองคน เพิ่งจะมาเริ่มสายหนวดนะ เดี๋ยวมาดูกันวันนี้จะเป็นยังไงนะครับ ยาวๆเรื่อยๆนะ คุณจะข้ามไปซื้อน้ำฝั่งสีชังไหมครับวันนี้
โอ้นี้ยังก่อน
ทำไมยังอ่ะ ปกติมาไม่พลาดเลย
กินฝั่งนี้ดีกว่าน้ำ
กินฝั่งนี้เหรอ
ใช่
เป็นความจริงไหมครับเรื่องร้านน้ำ
99%
99%
ที่มันเป็นความจริงครับผม
ตายแล้วไอ้เบส
เรื่องนี้คนในเขารู้
นะ โอเคนะ
มันเป็นเพียงข่าวลือ
วันนี้ ดูกันนะครับ ว่าจะได้พอกินกันไหม ไม่ต้องหวังได้เยอะหรอกคนเยอะ <laughs> ไป ตอนนี้ก็ประสบกับปัญหานะครับคลื่นลมนะครับหนักมาก มันไม่ได้ไปทางเดียวนะมันไปทั่วนะตอนนี้ ก็เลยตกยากมากตอนนี้นะครับ แต่เดี๋ยวลองเล็มๆดูก่อนนะมุมนี้นะเพราะว่า น้ำมาม้วนอยู่ตรงนี้นะครับกับลมนะ น่าจะเบาสุดแล้วนะครับ ตัวแรกนะมาแล้วตัวแรก ดูไซส์ดิ โอ้ตาย ตัวโคตรเล็กอ่ะ เปล่า เก็บไว้ก่อนลมแรง <laughs> มาแล้วมาแล้ว เฮ้ยมีตัวว่ะน่าลุยว่ะ โอ้ย โอ้ย อีเบส โอ้ยหมึกโอ้ยตกง่ายตายโอ้ย สวยหรู หนึ่งแต้ม เฮ้ยแสดงว่ามันมีอยู่มันอยู่ใกล้ๆนี่แหละ แต่ประเด็นคือมันตีไม่ได้เนี่ย เฮ้ย เฮ้ย มาแล้วว่ะ เฮ้ย เว้นมาเฉยเฮ้ย เฮ้ย อย่างนี้ก็ไม่ต้องข้ามไปร้านน้ำแล้วดิ
โอ้ตายแล้ว
เดี๋ยวสายแล้ว โอ้ย ยกเลย หลุดหลุดหลุดเฮ้ย เอามาดูเลยดิ บาสล่ะ ได้อยู่ล่ะ ตอนนี้ไม่ไหวนะครับ ตอนนี้ลมแรงมาก หาที่หลบลมก่อนนะครับ คิดว่าแถวหน้าศาลาน่าจะโอเคกว่า ฝั่งหินใหญ่นะครับ ตอนนี้ เฮ้ย มาว่ะเฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
โอ้โหสวย
โอ้ยเนี่ย จริงๆผมล่อไม่ให้หรอกเมื่อกี้
โอ้ตาย มันกดขาม
สุดยอด
ลมแรงเท่าไหร่ก็ตกได้
แจ๋ว โอ้ย ตัวที่สามก็จะหาเจอ ดูคลื่นนะฮะ หน้ามีหมึกไหม <laughs> นี่ครับ ตัวที่สามนะครับ แจ๋ว นะเดี๋ยวไล่ดูนะว่าจะมีกี่ตัวนะครับ ตรงนี้ ตัวที่สี่นะครับ มาแล้วตัวที่สี่ โอ้ยหาตัวยาก นี่ครับ ตัวที่สี่ สองตัวน้อยๆนะครับ ก็ไซส์โอเคอยู่นะ ถ้าพูดถึงเกาะขามนะ ก็โอเคนะครับ พอกิน โอเค ตีต่อนะครับ เดินไปเรื่อยๆ ไป โอ้โห โคตรโหด <laughs> ตัวเล็กกว่าโยอีกอะ อยู่ปลายหินนู่น ต้มน้ำดำให้หมดพวกเนี้ย <laughs> นี่นาเขาตก ดูดิตะเปา ถุงเบลเริ่ม โอ้ย
ก่อนนู่นเลยตั้ง5โล
อันนี้เหยื่ออะไรครับ
กุ้ง
กุ้งนะ
เนี่ยมันแล่
ลอยทุ่นนะครับนี่แล่เป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็ลอยทุ่นแบบนี้นะครับชิ่งประมาณศอกหนึ่ง โอ้เดี๋ยวคอยดูนะแป๊บเดียวกินแป๊บเดียวกินนะครับ ตีแล้วผม ปั๊บ ไป แล้วก็รอนะ เทคนิคคือเท่าที่ผมดูน่าจะกอมาช้าๆนะครับ ล่อมันมาเรื่อยๆนะเดี๋ยวทุ่นก็จม นั่นไง ไม่ติดไม่ติด เรียบร้อย สีขนอันนี้สีขน สุดยอดอะได้เป็นถุงแล้วอ่ะ โอ้ดูดิ กลืนด้วยเอาขนเกาะด้วยตัวนี้ โอ้โหสุดยอดนะ นี่มันอร่อยมากเลยนะไอเนี่ยเอาไปย่างซีอิ๊วอ่ะ อร่อยมากเนี่ยไอตัวเนี้ยเนี่ยเป็นถุงเลย สุด ใครมาเหงาเหงานะก็ประมาณนี้นะ นี่ว่าเหงานะใช่ไหมนะ ผมเดิน2 รอบแล้ววันเนี้ย <laughs> เดี๋ยวตีหมึกดูนะครับตรงนี้ยังมีตัวอยู่นะเดี๋ยวรอให้มันรวมฝูงใหม่ก่อน ดูตัวหมึก โอ้เล็กเกินนะครับไป อ้าวมาแล้วโอ้โห ตัวอย่างเล็กนะครับ เดี๋ยวขอเก็บไปสัก 4-5 ตัวแล้วกัน ตัวเล็ก เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องทำกับข้าวนะครับ มาอีกแล้ว หมึกแว้นหมึกแว้น โอ้โหเจาะลูกตาเรียบร้อย เก็บ เอ้มาอีกหนึ่ง เก็บเรียบ ทีแรกว่าจะไม่เอานะครับ ค่อนข้างหายากเลย เอ้าก็บอกแล้วว่ามีตัวเมื่อกี้ เอ้ย ตัวอย่างนี้หน่อย เบ็ด จับจริงๆด้วย ว่าจะมาตีเล่นๆขาเดินกลับนะครับ มีตัว ไอ้ วาบโอ้โหลมพัดยังปิวนะครับ มาอีกหนึ่ง นี่นะครับ แจ๋ว ลมตึงๆลมตึงๆนะครับ นี่ มาอีกแล้วยับอยู่หลายที ไอ้ ไซเนี้ยนี่โอ้โหจับพุดปัดพุดปัดนะสร้างเสียวอยู่ตลอด สายเด้งดึงดังดึงดังนะ มาอีกหนึ่งนะครับ 3แล้วนะตรงนี้ โอ้โห แจ๋ว จับนะเมื่อกี้จับ ไม่อยู่นะครับ อ้าว หลุดจากหินมาติดเฉย
เฮ้ย ของแท้ว่ะตัวเนี้ย
ไงละอีเบียดโอ้ยไม่ต้องทวง หมึกพวงหมึกพวง เออเอาเรื่องอยู่ เฮ้ยทำเป็นเล่นไปเรามาได้ตอนเย็นจริงๆนะเนี่ย มันจะได้ตอนเย็นจริงๆนะเนี่ย เฮ้ย ไม่ใช่น้อยอะนี่ ไม่น้อยนะ ใช่ มันมีหนึ่งตัวมันต้องมีสองตัว อ้าว ตีลงโดนเลยนู่นหลุมอยู่นู่น เฮ้ย ให้มันนั่งให้มันยืนเงียบอยู่คนเดียว <laughs> เก็บให้หมด อย่าให้เหลือ นี่
สองคู่สองคู่ มาเร็ว
เว้ยหน่วยขาด
นึกว่าหินแม่งเมื่อกี้
ดูดิ ได้หนวดได้หนวดได้หนวด
โอ้นึกว่าหินโอ้เสียูดาย
ด เอาหวานขนาดนั้นเลยเหรอ นี่ โอ้ย หาแล้ว เอ็ดเอ้ยหมึกอยู่นี่ ไม่ต้องทำแล้วเมนูหาหมึกกลับบ้านดีกว่า ทำไปก็เมนูเดิมๆอะ น้าสองคนเอาไปกินดีกว่าเอาไปผัดดีกว่าเพราะผมไม่เอาอยู่แล้ว โคตรเบื่อมันเลยแต่ว่าชอบตก มากับใครก็อย่างนี้แหละไม่เอากลับสักทีนะ ได้เป็นโล2 โลก็ไม่เอา
อุ้ยลงไปแดกเลย
เอ้ยโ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 อ้ย
ลงไป
โอ้โหโอ้โหโอ้ย 7K
อยู่ไกลนะแม่งอยู่
อยู่ไกลครับต้องปล่อยให้ลอยไปเลยอ่ะ เฮ้
เร็วเร็วอีหนูเย็ดมาตก หมึกหน่อยเร็ว
เฮ้ยตัวดีแหละ
ดีก็ดี
เฮ้ย เอาละเว้ย บ่าย 3:30ต้องเดินไปเลยเรา กลับ4 โมงแหละ
เต็มแงบ
ว้า
โอ้ย
ย
หนูดูไว้นะทำเหมือนกันจ้า
<laughs> ดูของเขา
ดู
ดูของเขาดิ
อะไร
ของเขาเต็มพื้นแล้ว
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เห็บปะเนี่ย
โอ้ตายแล้ว
โอ้ เอ้ยไม่เกี่ยวหรอกสีไหนมันก็จับ เริ่มจะบันเทิงกันนะตอนนี้เริ่มเจอหลุม เฮ้ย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 
ซอส
แต่ชอบอย่างเงี้ยหมึกเวลามันจับโหด คว้าหมับเลยอะ
เราตกไม่ได้หมึกอย่างเงี้ย
โอ้ยมาอยู่ใกล้ๆเลย
นั่นนะเปล่า
โอ้โห เอ็ด เอาให้เรียบ นี่ไงมาอีกแล้ว เอ้ยโอ้ยตัวสวยด้วย ยอด โอ้ยแจ็คเวมาว่ะ
แจ็คเวมาอ่อนนี้
เย็ดเค
แตงโมอ่อน
นี่ก็คือหมึกของเรานะครับที่ได้ ก็จะเลือกไปทำซาชิมิกับ ลาบนะครับ เอาแค่นี้พอนะซาชิมิอย่างเดียว เดี๋ยวขอชำเละก่อนนะครับเดี๋ยวไปดูครับ ตอน ซอยเข้าปากแล้วกัน
ตั้งแต่เสีย ชมพูตัวหมานก็สภาพจิตใจย่ำแย่เลย
นี่นะครับ เมนูแบบซ้ำๆซากๆแต่ก็ อร่อยเหมือนเดิม ลาบนะครับลาบ
ไลฟ์สดก่อนต้องไลฟ์สด
อุ้ย
ภาพ
ไล่เลยเลย
ผมมากับโพครับ
ผมมากับประธานบริษัท อย่าไปพิถีพิถันอะไรมันมาก กินได้ก็กิน กินไม่ได้ก็กิน ไอ้ครับลาบเสร็จแล้ว
เจี๊ยะเจี๊ยะเจี๊ยะ
เจี๊ยครับเจี๊ยเชิญครับเชิญ
เนี่ยครับ เนื้อเด้งๆครับ
นี่
เหนื่อยกับมันเราก็ต้องกินกับมัน
จัดไป ปั๊บ
โอ้
มันต้องอย่างนี้
คิมิโนโตะ เปรี้ยว
เอาเบ็ด
โอ้โหอาหารระดับประธานบริษัทครับ หมึกยั่วๆ
เสียอย่างเดียวขาดน้ำร้านนั้นนะ
จริงเสียได้น้ำหมึกยั่วๆ
ร้านน้ำสีชังนะเบสติดใจมากเลยมันมีอะไรดี
น้ำเขาอร่อยทำสะอาด
อ๋อเหรอ
ครับผม
ตัวเล็ก
อะไรตัวเล็ก
ฮะ
นี่ ปึ๊บโอ้โหนี่อย่างนี้ แล้วก็ เปรี้ยว แต่อร่อย นะ วันนี้ก็คงมีประมาณนี้นะครับ ได้หมึกลาบแล้วตามเป้าหมาย ที่คาดหวังไว้จริงๆคาดหวังไว้เยอะกว่านี้ <laughs> นะ โอกาสหน้าก็ เราชมแล้วกันว่าจะไปที่ไหนนะครับก็คงซ้ำๆซากๆอยู่แถวนี้นะครับ ก็ เอาเป็นว่าไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ นี่นะครับ โอ้ยผลงานวันนี้2 ถุงน้อยๆเอาไปผัดกะเพรานะ พอได้กิน พอได้กินนะ